สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม KWN Channel อีกเช่นเคย วันนี้ผมมีหนังสยองขวัญของสัญชาติอเมริกัน มาสปอยให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันครับ หนังมีชื่อเรื่องว่า Gallows Hill หุบเหว คนคลั่ง เมื่อครอบครัวครอบครัวหนึ่ง ได้เกิดอุบัติเหตุขึ้น ชายผู้เป็นพ่อจึงตัดสินใจเดินบุกป่า ไปหาขอความช่วยเหลือ จนกระทั่งได้เจอกับโรงแรมเล็กๆแห่งหนึ่งในหุบเขา ที่มีเพียงชายชรา หน้าตาตื่นกลัว เป็นคนเฝ้าเพียงลำพัง ทันทีที่เหยียบย่างเข้าไปในโรงแรม พวกเขาก็พบว่าที่นี่มีอะไรแปลกๆ พวกเขาจะเป็นยังไง ต้องติดตามกันดูครับ ก่อนจะรับชม ผมขอค่าบัตรเข้าชมคนละหนึ่งไลค์ ถ้าทุกคนพร้อมที่จะคนดากลุกแล้ว เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาก็พบกับพระเอกของเรานะครับ เขามีชื่อว่าเดวิด เป็นช่างภาพชาวอเมริกัน กับแฟนสาวลอเรนซ์ คู่หมั้นชาวอังกฤษ เดวิดได้ไปที่โคลัมเบีย เพื่อจะชักชวนจิล ลูกสาวของเขา กลับมาที่อเมริกัน เพื่อที่เธอจะได้ร่วมงานแต่งงานของพวกเขา และพวกเขาก็ได้พบกับจีนา อดีตพี่สะใภ้ของเดวิด เธอเป็นนักข่าวโทรทัศน์ และรามอน เป็นตากล้องของจีนา ซึ่งเป็นแฟนของจิว จิวเกิดความรำคาญที่พ่อของเธอ ตั้งใจจะแต่งงาน หลังจากมาเซล่าแม่ของเธอ เสียชีวิตได้ไม่นาน จิวจึงปฏิเสธที่จะเข้าร่วมงานแต่งงานนะครับ แต่เดวิดก็บอกว่า ถ้าลูกมาอยู่ในงานแต่งงาน พ่อก็จะไม่แต่งงาน นั่นจึงทำให้พวกเขาได้มีปากเสียงกัน จิวก็บอกว่า ยังไงก็เถอะ หนูกลับไปพร้อมพ่อตอนนี้ไม่ได้ เพราะหนังสือเดินทาง ได้อยู่ที่บ้านของน้าจีน่า ซึ่งห่างจากที่นี่แปดร้อยไมล์ จากนั้นพวกเขาทุกคนก็ได้ขึ้นรถ เพื่อที่จะเดินทางไปที่เมเดยิน บ้านของน้าจีน่านะครับ แต่ระหว่างทางก็เกิดฝนตกหนัก ได้มีตำรวจคนหนึ่งขี่รถตามหลังของพวกเขามา ตำรวจคนนั้นก็บอกว่า ทางเส้นนี้ไปไม่ได้นะครับ มันอันตราย พวกคุณอาจจะเจอน้ำป่าหรือดินถล่ม ให้พวกคุณย้อนกลับไปทางเดิม ประมาณ ยี่สิบ ไมล์ พวกเขาก็รับปากว่าจะย้อนกลับไปทางเดิม แต่พวกเขาก็ไม่ได้ย้อนกลับนะครับ จีน่าก็บอกว่า เราไปตามทางเส้นนี้แหละ ฉันรู้ทางดี ไม่น่าจะมีอะไรอย่างที่ตำรวจคนนั้นบอก ต่อมาสักพัก จู่ๆรถของพวกเขาก็เจอน้ำป่าไหลลงมาตัดหน้ารถ นั่นจึงทำให้รถของพวกเขาติดลม และต่อมาก็มีน้ำป่าครั้งที่สองไหลลงมา พัดรถของพวกเขาพลิกคว่ำ แต่ทุกคนก็ไม่เป็นอะไรมาก พอทุกคนได้ออกมาจากรถ เดวิดจึงอาสาเดินนำหน้า ไปขอความช่วยเหลือแถวๆนี้ จากนั้นพวกเขาก็พบกับบ้านหลังหนึ่งที่อยู่กลางป่า และห่างไกลจากชุมชน พวกเขาจึงได้เข้าไปขอความช่วยเหลือ ในบ้านหลังนี้มีผู้ชายแก่คนหนึ่งที่เป็นเจ้าของอยู่ เขามีชื่อว่าเฟลิเป เฟลิเป้ก็บอกว่าที่นี่ปิดแล้วครับให้ไปขอความช่วยเหลือในเมืองแต่อาการบาดเจ็บของพวกเขา ก็โน้มน้าวให้ฟิลิปเป้เปิดประตูให้พวกเขาเข้าไปในบ้าน เดวิดก็ถามว่าที่นี่มีโทรศัพท์ไหม เฟลิเป้ก็บอกว่าที่นี่ไม่มีโทรศัพท์และชุมสายโทรศัพท์ก็ไม่มีจากนั้นเฟลิเป้ก็ได้เอาผ้าเช็ดตัวมาให้พวกเขา หนังก็ทำให้เห็นนะครับว่าฟิลิเป้ ได้มองหน้าจิวแปลกๆต่อมาจิวก็ถามว่าขอน้ำสักแก้วหนึ่งได้ไหมคะ จากนั้นเฟลิเป้กับจิวก็ได้เดินเข้าไปที่ครัว จู่ๆเฟลิเป้ก็ได้จับสร้อยคอของจิวนะครับแล้วเขาก็บอกว่าของพวกนี้ปกป้องเธอไม่ได้หรอกจิวก็งงอยู่นะครับว่าเฟลิเป้หมายถึงอะไร พอจิวกลับมาที่ห้องเธอก็ได้เล่าให้กับรามอนฟังจิวก็บอกว่าน่าขนลุกชายคนนั้นบอกว่าประคำของแม่ปกป้องฉันไม่ได้ รามอนก็บอกว่าชายคนนั้นเขาต้องการอะไรต่อมา เดวิดก็ได้ขอฟืนกับเฟลิเป้เพื่อที่จะมาจุดไฟให้คลายหนาวเฟลิเป้ก็บอกว่าให้คุณมากับผมส่วนคนอื่นๆรออยู่ที่นี่และห้ามออกไปจากห้องนี้โดยเด็ดขาดพอพวกเขาสองคนได้ออกไปเอาฟืนจีน่าก็ได้เห็นกับรูปวาดที่ติดอยู่กับกำแพงจีน่าก็บอกว่าที่นี่มันคือโรงแรม และรามอนก็ได้พบกับสมุดสำหรับเช็คอินเข้าโรงแรม รามอนก็บอกว่าแขกคนสุดท้ายของที่นี่ได้เช็คเอาท์ตั้งแต่ สิบสี่ ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด หรือเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว และรามอนก็เห็นว่า สายโทรศัพท์โดนตัดผมเดาว่าเฟลิเป้คงไม่ได้จ่ายรายเดือนแน่ๆต่อมาจิวก็ได้ชวนรามอนไปเข้าห้องน้ำเนื่องจากเธอปวดชิงช่องพอเธอไปถึงห้องน้ำจิวก็รีบทำภารกิจให้เสร็จเพราะว่าห้องน้ำที่นี่สกปรกมากๆจู่ๆจิวก็ได้ยินเสียงของใครบางคนดังขึ้น เสียงนั้นบอกว่าช่วยด้วย นั่นจึงทำให้จิวรีบไปตามรามอนเข้ามาฟังด้วยกันนะครับว่าเสียงนั้นดังมาจากที่ไหน แต่รามอนก็บอกว่าอย่าเลยดีกว่า เรารีบกลับไปที่ห้องกันเถอะตัดฉากมาที่เฟลิเป้นะครับพวกเขาสองคนได้กลับมาจากเอาฟืนเฟลิเป้ก็ถามว่าทำไมเหลือแค่นี้ ทุกคนไปไหนหมดจีน่าก็บอกว่าจิวกับรามอนไปเข้าห้องน้ำ พอเฟลิเป้ได้ยินแบบนั้นเขาก็รีบตามหาจิวกับรามอนทันที จิวกับรามอนก็ได้ยินเสียงเฟลิเป้เรียกหาพวกเขาจึงได้เข้าไปแอบในตู้พวกเขาสองคนก็เห็นว่าเฟลิเป้ได้ถือขวานเข้ามาด้วยและเขาก็ได้เปิดประตูห้องใต้ดินอีกด้วยนะครับสักพักจีน่าก็บอกว่าพวกเขาไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวก็กลับมานั่นจึงทำให้ฟิลิเป้ได้ออกไปจากห้องนี้ต่อมาจิวกับรามอนก็ได้เปิดประตูห้องใต้ดินเขาก็พบว่า มีกล่องไม้ขนาดใหญ่ ได้ถูกล็อกไว้อย่างหนาแน่น พวกเขาสองคนก็เห็นว่ามีดวงตาของคน ได้มองลอดออกมาจากช่องของกล่องไม้ จากนั้นพวกเขาก็พยายามจะเปิดกล่องนั่นแต่จู่ๆเฟลิเป้ก็มาเจอพวกเขานะครับเฟลิเป้ได้เอาปืนขึ้นมาเล็งพวกเขาอีกด้วยและบอกกับพวกเขาว่าหยุดเดี๋ยวนี้นะถ้าพวกเธอแตะต้องกล่องไม้พวกเธอจะตายขณะที่พวกเขากำลังมีปากเสียงกันเดวิดก็ได้เอาไม้มาตีหัวของฟิลิปเป้นั่นจึงทำให้ฟิลิปเป้สลบไปนะครับจากนั้นเดวิดก็ได้ทุบกุญแจที่ล็อกกล่องไม้เอาไว้และพวกเขาก็เปิดประตูนั่นปรากฏว่ามีเด็กคนหนึ่งที่มอมแมมนั่งอยู่ท่ามกลางความมืดและกล่องไม้ใบนั้นก็มีแมลงสาบเต็มไปหมดเลยนะครับต่อมาพวกเขาก็ได้พาเด็กคนนั้นมาที่ห้องเด็กคนนั้นก็บอกว่าฉันชื่ออานามาเรียเป็นลูกสาวของฟิลิปเปจีน่าและลอเรนก็ถามว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องทำร้ายเขาด้วยเดวิดก็บอกว่าฟิลิปเป้ได้เล็งปืนใส่จิวกับรามอนจากนั้นเดวิดก็ได้มัดตัวของฟิลิปเป้เอาไว้นะครับเมื่อฟิลิปเป้ฟื้นขึ้นมาเขาก็บอกว่าถ้าพวกคุณแตะต้องเธอทุกคนในนี้จะตายกันหมดแต่เดวิดก็ไม่ฟังนะครับเขาพยายามจะหามือถือและรถของฟิลิปเป้เพื่อที่จะขับหนีออกไปจากที่นี่แต่ก็ไม่มีประโยชน์นะครับเพราะที่นี่ไม่มีสัญญาณและรถของฟิลิปเป้ก็ไม่มีเครื่องยนต์อีกด้วยพวกเขาก็ได้มารวมตัวกันที่ห้องจู่ๆฟิลิปเป้ก็หลุดออกมาจากเชือกที่มัดเอาไว้เขาได้วิ่งถือมีดเข้ามาจะฆ่าอานามาเรียแต่รามอนได้เอาปืนขึ้นมายิงฟิลิปเป้จนตายเดวิดก็เห็นว่าที่ข้อมือของฟิลิปเป้มีรอยกรีดจากของมีคมพวกเขาจึงสันนิษฐานว่าทำไมฟิลิปเป้จะต้องฆ่าตัวตายก่อนเขาต้องการอะไรกันแน่ต่อมาเดวิดก็ขอแยกตัวไปทำแผลให้กับรอเรนจีน่ากับรามอนก็ได้เอาศพของฟิลิปเป้ไปไว้อีกห้องหนึ่งตอนนี้เหลือแค่จิวกับอานามาเรียที่อยู่ด้วยกันสองคนนะครับอานามาเรียก็ได้เอามือมาจับที่หน้าอกของจิวนะครับจิวก็บอกว่าอย่าทำแบบนี้นะอานามาเรียก็พูดว่าคุณดูเป็นคนแข็งแรงดีจิวก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับต่อมาพวกเขาก็ได้มาคุยกันว่าฟิลิปเป้ได้ปิดบังอะไรไว้อีกหรือเปล่าจิวก็บอกว่าทุกคนไม่แปลกใจหรอว่ากล่องไม้ใบนั้นไม่ได้เปิดมานานมากแล้วทำไมเธอรอดชีวิตมาได้หรือเฟลิเป้ได้ส่งอาหารให้กับเธอกินแต่ก็เป็นไปไม่ได้เพราะกล่องไม้ใบนั้นมันถูกปิดตายพวกเขาก็เริ่มเอะใจแล้วนะครับเดวิดก็บอกว่างั้นพวกเราไปดูที่กล่องกันอีกรอบตัดฉากมาที่เดวิดจิวรามอนสามคนนะครับพวกเขาได้ไปที่กล่องใบนั้นพวกเขาก็เริ่มสำรวจที่กล่องปรากฏว่าที่ประตูมีสัญลักษณ์อะไรบางอย่างได้แกะสลักเอาไว้จู่ๆพวกเขาก็ตกใจ เพราะว่าข้างหน้าของพวกเขา มีโครงกระดูกมนุษย์ได้นอนตายอยู่ในกล่องใบนั้นอีกด้วยเดวิดก็บอกว่าศพนี่น่าจะตายมานานแล้ว แล้วก็เป็นศพของผู้หญิงเดวิดได้หยิบเอาสร้อยข้อมือของศพขึ้นมาให้จิวอ่านเพราะจิวสามารถอ่านภาษาสเปนได้ นี่คือศพของภรรยาฟิลิปเป้นั่นจึงทำให้ทุกคนงงนะครับว่าทำไมฟิลิปเป้ถึงได้ฆ่าภรรยาของตัวเองและพวกเขาก็ได้เจอเข้ากับรูปถ่ายน่าจะเป็นรูปถ่ายรวมของครอบครัวฟิลิปเป้นะครับแต่ด้านหลังของรูปได้สลักปีเอาไว้นั่นคือปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด หรือเมื่อ สามสิบ ปีนั่นเอง นั่นยิ่งทำให้ทุกคนงงไปกันใหญ่เพราะว่าผ่านมานานขนาดนี้ทำไมอานามาเรียยังตัวเท่าเดิมจู่ๆพวกเขา ก็ได้ยินเสียงกรีดร้องอยู่ข้างบน พวกเขาจึงรีบวิ่งมาดูพวกเขาก็พบว่าอานามาเรียได้เสียชีวิตแล้วและจีน่าก็ได้นอนอยู่ข้างๆเธออีกด้วยลอเรนก็บอกว่ามีคนได้ปาดคออานามาเรีย สักพักจีน่าฟื้นขึ้นมา จีน่าก็ได้ขอมือถือของรามอนนะครับและเธอก็พยายามจะเดินหาสัญญาณมือถือรอบๆบ้านแต่จู่ๆเธอก็ได้ทำมือถือของรามอนหล่นลงที่พื้นจนพังตัดฉากมาที่เดวิดนะครับบังเอิญเขาก็ได้เจอเข้ากับตำรวจคนแรกตำรวจก็ถามว่าพวกคุณมาทำอะไรอยู่ที่นี่ตำรวจได้เอาปืนเล็งมาที่ตัวของเดวิดอีกด้วย จากนั้นตำรวจก็ถามว่าทุกคนไปไหนหมดเฟลิเป้เขาอยู่ที่ไหน เดวิดจึงพาตำรวจคนนั้นมาดูศพของฟิลิปเป้ตำรวจก็เห็นนะครับว่าศพของฟิลิปเป้ได้นอนอยู่ข้างๆกับศพอานามาเรีย ตำรวจจึงถามว่าใครคือคนที่ปล่อยเธอออกมาแต่พวกเดวิดก็ไม่ตอบนะครับตำรวจพยายามจะขังเดวิดไว้ในกล่องจู่ๆเดวิดก็กระโจนเข้าใส่ตำรวจแล้วจับตัวตำรวจคนนั้นเอาไว้ เดวิดก็ถามว่ามีใครมากับคุณอีกไหม เดวิดจึงได้เอากุญแจรถของตำรวจติดตัวมาด้วย เดวิดจึงสั่งให้ตำรวจคนนั้นเข้าไปอยู่ในกล่องตำรวจก็บอกว่าพวกคุณกำลังตกอยู่ในอันตรายถ้าพวกคุณไม่เชื่อผมคุณต้องได้เห็นอันนี้ตำรวจได้เอากระดาษขึ้นมาแล้วขีดทับไปที่ประตูปรากฏว่า มันเป็นสัญลักษณ์ของอะไรบางอย่างที่ใช้สะกดกล่องใบนี้เอาไว้ ตำรวจก็ถามว่าตอนที่อานามาเรียตายใครอยู่กับเธอเดวิดก็บอกว่าลอเรนกับจีน่าตำรวจเลยบอกว่าพวกเขาสองคนไม่คนใดคนหนึ่งคืออานามาเรียตำรวจยังบอกอีกว่าอานามาเรียเธอเป็นแม่มดสเปนเธอสามารถครอบครองร่างของใครก็ได้ใครที่ฆ่าร่างปัจจุบันของเธออานามาเรียก็คือคนคนนั้นใช่แล้วครับอานามาเรียเธอยังไม่ตายเธอได้เข้าสิงร่างของจีน่านั่นเองตัดฉากมาที่จีน่าเธอก็เริ่มจะเล้าโลมรามอนนะครับรามอนก็รู้แล้วว่าเธอไม่ใช่จีน่าตัวจริงแน่นอนครับจีน่าโดนปีศาจเข้าสิง จากนั้นรามอนจึงลงมือฆ่าจีน่าซะแต่เธอก็ไม่ตาย จีน่าก็ไล่ฆ่ารามอนคืนจนสุดท้ายรามอนก็เอาปืนขึ้นมายิงจีน่าจนตายแน่นอนครับปีศาจก็ได้เข้าสิงรามอนจากนั้นปีศาจก็พยายามจะขี่รถตำรวจหนีแต่รถไม่มีกุญแจตำรวจคนนั้นก็มาเห็นพอดีจึงรีบวิ่งเข้ามาจับตัวของรามอนเอาไว้แต่ตำรวจสู้แรงปีศาจไม่ได้นะครับตำรวจจึงได้เข้ามาในบ้านแล้วก็บอกกับพวกเดวิดว่าปีศาจมันจะไม่หยุดกว่ามันจะฆ่าผู้สืบทอดให้ตายมันไม่สนใจพวกคุณหรอกพวกคุณคือคนมาขวางทางของมันเฉยๆมันสนใจตัวผมผมคือผู้สืบทอดพวกคุณมีกุญแจรถของผมใช่ไหม พวกคุณจงรีบหนีไป จากนั้นเดวิดก็พาจิวกับรอเรนขึ้นรถตำรวจนะครับแล้วขับออกไปจากที่นี่ระหว่างทางรามอนก็ได้พุ่งเข้ามาในรถทุกคนก็ช่วยกันจับตัวรามอน ส่วนรอเรนก็ได้เอากุญแจมือของตำรวจมาล็อกมือของรามอนติดไว้กับตัวรถจากนั้นพวกเขาก็ได้รีบออกมาจากรถแต่จู่ๆเดวิดก็เห็นว่ารถกำลังไหลตกลงไปในน้ำใช่แล้วครับถ้ารามอนตายปีศาจจะเข้าสิงรอเรนเป็นคนต่อไป เดวิดจึงรีบลงไปเอาตัวรามอนขึ้นมาจากน้ำแต่ก็ไม่ทันแล้วนะครับรามอนได้จมน้ำเสียชีวิตไปแล้วและปีศาจก็ได้เข้าสิงรอเรนทันทีเดวิดก็ได้เอาเชือกมามัดตัวของรอเรนจากนั้นก็พาเธอกลับมาที่โรงแรมพอกลับมาถึงเดวิดก็ยืนยันว่าเขาจะหาทางรักษาเธอแต่ตำรวจคนนั้นก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้และตำรวจยังบอกอีกว่าต้องเอาเธอกลับเข้าไปในกล่องและขังเธอไว้ในกล่องตลอดกาลแต่เดวิดก็ไม่ยอมนะครับจู่ๆลอเรนก็ได้หลุดออกมาจากเชือกและฆ่าตำรวจคนนั้นจนตายจากนั้น เดวิดก็ได้ยิงไปที่ขาของลอเรน ต่อมาพวกเขาสองคน ก็ได้หนีลงไปที่ห้องใต้ดินลอเรนก็ตามมานะครับปีศาจได้ปลอมตัวเป็นมาเซลาภรรยาคนเก่าของเดวิดเพื่อหลอกล่อให้เดวิดใจอ่อนปีศาจก็บอกว่าฉันมีข้อตกลงให้แก ฉันสัญญาว่าจะปล่อยให้จิลมีชีวิตอยู่หากแกจะเสียสละตัวเองเนื่องจากปีศาจไม่ต้องการอาศัยอยู่ในร่างที่บาดเจ็บของรอเรนเดวิดก็ปฏิเสธนะครับเขาได้เอาปืนขึ้นมายิงรอเรนและจะฆ่าปีศาจให้ตายปีศาจก็บอกว่าต่อไป ฉันก็ได้อยู่ในร่างของแกเหมือนเดิมเพราะแกเป็นคนฆ่าฉันแต่เดวิดจะไม่ยอมให้ปีศาจเข้าสิงร่างนะครับเขาได้เอาปืนขึ้นมาจ่อที่คอเพื่อที่จะฆ่าตัวเองให้ตายในทันทีในขณะเดียวกันจิลก็ได้ยิงไปที่ร่างของรอเรนจนตาย นั่นจึงทำให้ปีศาจได้เข้าสิงร่างของจิลนะครับจิลก็ได้บอกกับพ่อว่าหนูรักพ่อนะคะถ้าพ่อรักหนู พ่อจงปิดประตูกล่องนี้ซะแล้วพ่อก็ไปจากที่นี่เดวิดก็เสียใจ ที่จิลได้ทำแบบนี้และเขาก็ไม่มีทางเลือกเดวิดได้ปิดประตูบานนั้นและเขา ก็ได้อาศัยอยู่ในโรงแรมแห่งนี้ตลอดกาล หนังก็ได้ตัดจบไปเพียงเท่านี้ ช่วงนี้เป็นการวิจารณ์หนังนะครับ หนังทำได้ไม่น่ากลัวสักเท่าไหร่ เรื่องราวดูอึดอัด วนไปวนมาที่บ้านหลังเดิม แต่มีบางฉากที่ผมคิดว่าหลายคนไม่เข้าใจ ทุกคนคงจำได้ ฉากที่เฟลิเป้จะพุ่งเข้ามาฆ่าอานามาเรีย แล้วทำไม เขาจึงต้องกรีดข้อมือตัวเองเสียก่อน เฟลิเป้หวังว่าจะให้ปีศาจเข้าสิงร่าง และจะให้ปีศาจได้ตายไปพร้อมกับร่างของเขานั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ สำหรับใครที่ชอบฟังสปอยหนังผี ช่องของผมมีหนังผีมาสปอยเยอะเลยล่ะครับ เลือกชมกันได้เลย สำหรับคลิปนี้ ผิดพลาดตรงไหน ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ